และเป้าหมายของบรสท6สถายทอดความกลัวองเขาไปสความอดทนนครสงเราเนกเบาเขาคลองเวสเคสเปลยนะไหเป็นการโจมตอรบลอยเปลยนมนไหเป็นความมงมนในการปะกระปองนอแต่หดสนไม่ทาเขาตะโกนออกมาดงดงและความตนตระหนกของเขายนยนหาแถจรว่าเป็นพยคามต่อเราทกคนเขาเป็นนกขมนในเหมืองฐานหนไรละเอยเดอเติ้นสาธารณชนชัย มนแย่มากเกยวกการกระทาของใครบางคนทดอบสนองเหมือนพวกเราสวาในใหญ่วนนฮัดเซินสะทอนไหเนถงความประบางนนเพศชายประสทภาพภายใต้ความเครียดความกล้าหาญของเขาหายไปเผยไหเหนมนอสยทประบางใครซอนตะวอยขางใต้เมอนพวกเราทกคนแต่แถงกระนนเขากัดไรบการไถบาปในช่วงเวลาสดทายของเขาเสมอเขาถกตรงไว้กบผลโดยสโนมอฟปกป้องตวเองยังโกรธแค้นแสดงไหเหนวาภายใต้ไขวามตนตระหนกยงคงมอคอวามกล้าหาญดงนนทนของเขาจงผ่านไปจากความกล้าหาญในอดตทการล่มสลายอย่างสมบรสความกล้าหาญแทจรงและแทจรงและมนเป็นการปอกจตวทยาของออดตาทงหมดจนกระทงผลทอ สอนชาตยานการเอาชวัตอดดบตัวตนของเขาครอบงาบทละครในช่วงแรกๆเรื่องตลกในหองหนาวสนและการเยาะเย้ย ออตาพงทลายลงภายใต้ไขวามเคริดและเฉพาะเมื่อแรงผลกดนอแห่งความตายกลายเป็นสงถลกเรื่องไม่ได้เท่านดจะพบความชัดเจนในการตอสโดยตรงเขาเป็นเงาของสงทเราเรียกว่าตนแบบทางทะเลมนเผยให้เห็นความกละวะทอซอน้อยเบิงหลงด้านหนาของทหารแต่ละคอนอความตายของเธอเกือบจะเป็นพัฒกรรมเงาถกลนกลด้วยความมอดทอเธอกลัวหดสนเป็นความลงใจไทยตลกขบขนในหลายๆด้านแต่เขาก็เป็นตวแทนทางจตวทยาของพชมชเนกนอเสยงของเขานามาส่งขวามตนตระหนกความสนหวงและการล่มสลายของภาพละวังตาเมื่อเผชิญกบสงทกลายเป็นความหวาดกลวดแทดรงการเดินทางของเขาท่าไหเขาเป็นหนง